เอาละครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม YU XEZENFIRE นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับ โอ้ ซึ่งผมบอก M590 ใหม่ สกินใหม่ โอ้โห บวกความเร็วเคลื่อนที่เจาะเกราะ แต่ลดระยะนะครับ โอ้โห ลายดีไซน์นี่ก็สวยใช้ได้เลยนะ โอ้โห แค่ดาเมจก็กินขาดแล้ว อัตรายิงก็เต็ม ความเร็วรีโหลดก็ยังเต็ม แถมยังมาเพิ่มเจาะเกราะกับเคลื่อนที่อีก โอ้โห นี่มันปืนโกงชัดๆเลย แบบเนี้ย อันนี้เดี๋ยวมา เดี๋ยวเราจะมาสุ่มแบบ เลือกออกใช่ไหม เนี่ย เลือกนี้ออกแล้วกัน สองอันนี้ มา กูไม่ต้องครับ ไป ปั๊บ 9 เพชรมา เพชรมีอยู่แค่ 800 ไม่รู้จะพอหรือเปล่า ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ไม่น่าได้หรอก ครั้งแรกไม่ได้ ไป 19 เพชรต่อ 19 เพชรก็ไม่น่าได้ ต่อไป 49 ไม่น่าได้แล้ว 99 โอ้โห นึกว่าจะได้มา 199 มันน่าจะแพงอยู่แหละ รอบนี้ต้องออกแล้วปะ 349 น่ะ มันล็อกอยู่แล้ว กูว่าแล้ว ยังไงมันก็ล็อกอยู่แล้ว เออ คอนโด เออ ยังไงมันก็ล็อกอยู่แล้ว เดี๋ยวไปเติมเพิ่มแป๊บนึงนะ โอเคนะครับ ผมก็ไปเติมเพชรเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห มันต้องเอาอะ น่าจะได้เหมาแน่เลย โอ้โห นั่นไง กูโดนล้ออีกแล้ว กูโดนล้ออีกแล้ว อายุเหมา <laughs> โอ้โห อายุเหมา เหี้ยเอ้ย